ก็เดี๋ยววันนี้ผมพาน้าแมนมาดูรถสไตล์เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเสพบรรยากาศของคนเล่นรถในอเมริกานะครับ ติดใจเจ้า Honda Today ชื่อน่ารักมาก Honda Today แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะทำเซอร์ไพรส์น้าแมนนะฮะน้าแมนคงคิดว่าได้แค่เดินดูถ่ายไม่ผมคุยกับเจ้าของรถบางคันไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอให้น้าแมนขึ้นเป็นลองนั่งดู
กระชากวิญญาณแน่นอนรับประกัน
ใช่ เดี๋ยวเราจะกระชากวิญญาณน้าแมน สไตล์แบบเด็กวัยรุ่นอเมริกา Dodge คันนี้ครับ
We need B-roll. It's always B-roll.
Have you seen my Honda today? I love his
B-roll is difficult, yeah.
He's got, he's got the good like background music. I asked Steven, why can't our YouTubes have good?
น้าแมนบอกว่าไม่อยากกลับเมืองไทยเลย เห็นแบบนี้แล้ว คือไม่ได้ว่าแบบมีของแปลกว้าวน้าแมนมากนะ แต่สิ่งที่มันว้าวน้าแมนก็คือสภาพเอ่อสังคม คนเล่นรถในอเมริกา ไม่รู้ว่าใครเคยเห็นพี่เจ๋งตอนแบบไม่มีหนวดบ้าง <laughs> ใครได้ตามไอจีก็จะเห็นพี่เจ๋งตอนแบบไม่มีหนวด <laughs> น่ารักอะ
น่ารัก
ตอนนี้ครับ
สวัสดีครับ ไม่ได้เจอนานเลย
ครับผม
หายไปเลย
วันนี้สุดแดงก็ชวนมาวันนี้ก็เลยตามเข้ามา
สวัสดีสุดแดน เห็นรถแล้วแต่หาตัวเพิ่งเจอเนี่ย
เมื่อวานหายไปเลย
เออ ไปไหนวะหลงเหรอ
ติดไฟแดงปุ๊บ ไปกันหมดแล้วอะ
โอ้
ออก exit ผิดด้วย
หมด
กลับบ้านเลยทีเนี้ยเลี้ยวเลี้ยวกลับบ้านเลย
ก็รู้ที่นี่ถ้าขึ้น freeway นะ จบเลยขึ้น freeway นี่
ไม่มีใครรอ ไม่จริงไม่ใช่ เมียโทรตาม เมียบอกกลับบ้านได้แล้วเมียเมียเมีย
ฟังดูดี ฟังดูดีนะ
พอดีคิดถึงเมียกับลูก
สบายดีนะ ใส่เสื้อพี่เฮงมาซะด้วย
นี่นะหันหลังดิ
หันหลังหันหลังดิ
หันหลังดิ
ไฟเตอร์บอกชอบไอ้ตรง จี ที อาร์ เนี่ยแหละ
จี ที อาร์ แต่ขับ Honda Civic
จี ที อาร์ แปะติ๊กเกอร์สีสวยเชียว
ก็นี่ครับอาจจะมีเจ๋งบิ๊กแอดอยู่ด้วย นี่ก็รับมุกกับเขาด้วย
รับไปก่อน
แล้วก็เดินดูอีกนิดนึงนะ
ได้เลย
เดินดูเดินดูให้ให้เพื่อนๆได้เห็นนิดนึง เจ็บหัวเข่า
สภาพเบื้องหลังน้ำแมนเหงื่อ
คือหนาวเนอะคือหนาวจนเหงื่อแตกอะเอาตรงๆนะ
เลือกมาหน้าร้อนด้วย
เจ็ด
ครับ
เจ็ดใจไม่ถึงเหรอ
เฮ้ย
เจ็ดใจไม่ถึงใช่ไหม
เออใจบ้าหลังใจหรือเปล่า
เอางี้ดีกว่าพี่เลี้ยงเต็มเลย
นี่
ขับรถไปกับพี่
เออ
ไปกินกันที่นิวยอร์กพี่เลี้ยงไม่อั้นแต่ต้องขับรถไปนะ
เดี๋ยวถามถามพี่ก่อนนะว่าพี่ให้ลางานไหม
ไม่พี่ก็จะจำไว้แค่นั้นเอง
นั่นแล้ว
ชื่อนี้จะได้ไม่ต้องคุย
ไอ้
แล้วเดี๋ยวกด unfriend ก่อนเลยดีกว่ากดกดบล็อกเลยกดบล็อกเลยกดบล็อกก่อนไม่ไรหรอกคนเรานะเขาบอกว่าคนไทยมีน้ำใจอ่ะ
มีน้ำใจเปล่า
มีน้ำใจเปล่า
มีน้ำใจเปล่าก
ล้านะเว้ย
เขาบอกคนไทยเจอกันที่ไหนก็รักกันใช่ไหมนี่มาถึงเท็กซัสเลยนะเว้ยยังไง
ไง
นั่นดิ
มึงใจเปล่า
ใจใจหมา
We none of these? Uh, yes. Is it caramel mocha, right? That's the caramel mocha and then the rest of the cappuccino. Thanks, guys.
แต่สำหรับผมเนี่ย ก็ต้องนี่เลย กาแฟของโตเกียวบรูอันนี้เป็นกาแฟดำสูตร cold brew ด้วยนะ <laughs> หาซื้อได้ที่ Big C Lotus แล้วก็ Lotus Express รวมไปถึง Makro ด้วยนะครับ หรือจะลองสั่งออนไลน์ก็ไปได้นะฮะตรงลงมันคือ อาร์ สามสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ
ครับผม So there, what year is the car?
eighty-seven.
Nice.
ปีแปดเจ็ด
So,
อาร์ บี ยี่สิบหก
so what are we looking at here? R B twenty-six?
So R B twenty-six, it's fully built, two point eight liter stroker with a Callies crank, uh, mainly turbo tough rods, C P pistons, the head's been port polished, you know, after uh, market valve, springs, H K S two eighty.
Okay, hold on before I forget. เราสรุปว่าแปลว่าทำเต็ม
ทำเต็ม
ทำเต็ม อ่า สองพันแปดร้อยซีซี
It's got a Power Glide automatic transmission, so two speed.
เกียร์เกียร์รถแข่ง เกียร์ออโต้รถแข่งสอง speed
ไม่เคยนั่ง อาร์ สามสิบเอ็ด มาก่อนเลย And how is it on the freeway? Like just only two speed?
It's not bad with the gearing I have right now. At about sixty miles per hour, I sit at about three thousand R P M. Because right now it's gear limited to about a hundred thirty-five miles per hour.
โอ้ย <laughs> Wow.
ตกใจเลย ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้ ออกตัวตูดส่ายเลยอะเหยียบที เสียวมาก จังหวะนั้นนี่นึกถึงลูกถึงเมียเลย แบบเอ้ย ตูมาทำอะไรที่นี่ ดอทคันนั้นแต่งมาพอสมควร รู้สึกลงพื้นอยู่ประมาณ แปดร้อยยี่สิบห้า ม้า ตอนนี้น้าแมนก็จับเพื่อนผมออกคลิปหมดเลย
โอ้พูดไงว่าถามว่าแดกน้ำมันไหม ไม่ต้องตอบนะฮะ ได้ยินกันแล้วนะฮะ โอ้ I really I really love it because uh,
Thank you.
my dream car is a Viper. But very young the owner the first time in in Viper.
Appreciate that.
Thank you very much.
You're welcome. Anytime. You're always welcome.
Yeah.
ฮะเซลฟี่เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้ามาเข้ามา
โอเคหนึ่งสอง
พี่โผล่มาครึ่งแว่น
จริงเหรอ
อะไรของพี่เนี่ย
ดูแบบพี่เป๊กนับเร็วเนาะ <laughs> ยืนถ่ายกลางถนน
ปกติจะเล่นนะเนี่ยเขาเอากล้องมาให้เราเนี่ย เราต้องเล่นกล้องคนอื่นเขานะ
อ๋อทรงโจรเรา
ใช่ พี่กล้องน้ำแมนเลยนุ้ยโปรโมททีมคนดีไปเลยรออะไรอ่ะ
อันนี้มีแล้ว
มีแล้วเหรอ
มี GoPro เก้าแล้ว มีครบเซตเลย
ครบเซตใช่
ใช่ อันนี้เหมือนของใหม่ใหม่กว่ากูครับไปเถอะ
ไม่ได้ว่ะเขามีเบอร์เขียนไว้
เราก็ลบดิ เราเอาแอลกอฮอล์เช็คก็ได้นี่มึงดูดิ ยังไม่แกะเลยเลยเห็นไหมล่ะ เออ
น้องน้องครับสนุกไหมครับระหว่างเงินบาทกับเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยค่าไม่เท่ากันนะบอกไว้กัน เดี๋ยวส่งบิลไปเก็บที่บ้าน
พวกผมก็ประกาศไปหมดแล้วพวกเราต้อนรับอย่างเป็นมิตร
มิตรอะไรวะ
มิตรฉาชีพ
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โห โอ้เพิ่งตื่น
อันนี้ร้อยยี่สิบอันนี้เคสนี้เคสนี้กับไมค์นี้ร้อยยี่สิบ
ไม่ไม่นี่นี่
ไม่ไม่
เอาไปประมูลบอกว่าเป็นกล้องน้าแมน
เออ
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 เฮ้ยนี่ไงมีมีลายเซ็นนี่เลขสี่
ใช่ใช่
มามาครับ ขอจับโทรศัพท์แมนทีนะครับ
ได้ครับ
นั่นไง
เอาไปประมูลแล้ว
มีสามเครื่อง
เอาไปเลยเอาไปไม่หมด
อีกสาม
เจ็ดเอาไปไม่หมด
อีกสองอีกสามนะ
พูด
สี่
ไม่สี่เมื่อกี้บอกอะไรนะ เอาไปเลยนะ พูดแล้วนะ
เออ
ผมเป็นคนชื่อ
แต่เขาไม่บอกรหัสนะ
ใช่
อ้าวเออว่ะ
แล้วกูแจ้งความไว้ด้วย
อ้าว
แล้วมันมี
เหยียบเหยียบไทยไม่ได้อะเจ็ดเหยียบไทยไม่ได้อะตอนเนี้ย
ไม่ถ้าอยากขับไทยได้สนุกสนุกก็บอกพี่นะ
โอ้ยไม่สนุก
พี่พี่
ก็เอากล้องคืนเขาไปสิ
เอากล้องคืนมาเดี๋ยว
เอาคืนไปเลยก็เนี่ย
มึงมึงอ่ะมึงอ่ะอยู่กับกูเขาไม่อยู่กับเรา
อะไร
เฮ้ยพี่ใจเย็นอย่าอย่าพูดอย่าพูดเฮ้ยอย่าพูดใจเย็นๆอย่าพูด
อุ้ย เฮ้ยมันติดมันติดมือมาได้ไงอ่ะ
ตำรวจอย่าพูดตำรวจพี่ตำรวจไอ้สัตว์ตำรวจเรียกมาคุยไอ้สัตว์กูร้อน
กินเบอร์เกอร์กันนะฮะพาน้าแมนมากินเบอร์เกอร์ที่ขึ้นชื่ออีกหนึ่งร้านของเท็กซัส เป็นร้านที่มีชื่อว่า Fuddruckers หน้าตาเบอร์เกอร์ประมาณนี้ขนมปังนุ่มนะฮะ เมื่อกี้ด้วยความที่ว่าผมชื่อจีโร่ก็ว่าอยู่ทำไมคนทำเบอร์เกอร์ยืนมองผม สักพักหนึ่งออกมาคุยด้วยเป็นคนญี่ปุ่นเซอร์ไพรส์มาก เป็นชาวญี่ปุ่นแท้ๆทำเบอร์เกอร์ <laughs> อยู่ในร้านอเมริกันถามเขาว่าทำไมไม่ทำซูชิเขาบอกว่า งานอะไรก็ได้ตอนนี้ขอให้ได้ทำก่อนเพราะว่ามีลูกต้องเลี้ยงดู
ยังยังไม่มีใครกินเพราะเราจะรอพี่เป๊กก่อน
รอพี่เป๊กก่อนเพราะเดี๋ยวพี่เป๊กมาพี่เป๊กไปเปลี่ยนรถไง
เอา
ตามตามตามสันดานเลย
อ๋อ
น้ำแมนอนุญาตแล้ว
พี่ใหญ่บอกแล้วน้ำแมนบอกแล้วผมไปแล้ว
พี่หนึ่งดูหิวมากเลยนะ
ผมตาม ตามตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด
โอ้เดี๋ยวใครใส่มาให้น้ำแมนเขาเนี่ยประชดมาเนี่ย
ไม่น้ำแมนบอกขอหอมเยอะ
ๆมันประชดใช่ไหม
ก็ขอบคุณครับ และเราก็ถึงวันที่ต้องกลับ เวอร์จิเนีย แล้วก็กลับนิวยอร์กก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากน่ารัก ก็เป็นอะไรที่บอกที่บอกว่าคนไทยอยู่ในต่างแดนแล้ว ช่วยเหลือกันนี่แหละของจริงเนาะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวรอบหน้ามาอีกรอบนึงเราก็คงมีอะไรสนุกมากกว่านี้
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
รอเลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับไปเจอกันใหม่ครับ
ครับเดี๋ยว เราไปทานข้าวมีนัดทานข้าวกับคุณพ่อผม แล้วก็ รุ่นพี่ของน้าแมน drift มือสมัครเล่นที่นี่เป็นไงบ้างครับพอได้
ก็มันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับมือใหม่ด้วยแหละนะ แต่ผมก็เห็นเข้าตาหลายหลายคันอยู่เหมือนกัน กลับไปนี่อยาก drift ขึ้นมาทันทีเลย คันไม้คันมือจริงๆบอกตรงนะ เห็นแล้วก็เอยอยากขับ drift อยากขับ drift ขอบคุณจีโร่ด้วยวันนี้ที่ ขับรถมาให้แล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปกินข้าวกันเนาะ
ครับผม
ปะปาไว้
ได้ครับ น้าแมนบอกปวดหัวเข่าผมให้คุณพ่อผมบีบเส้นให้เลย
โอ้ย
ถ้าไม่รีบนวดมันจะขึ้นไปที่หลัง
ใช่ครับ เจ็บหลังมาเลย
วิ่งถึงหลังเลยเหรอ
ใช่ โอ้ มัน โอ้โหน้ำตาไหลเลยอะ เพราะว่าตอนนี้งองอเข้าไม่ได้ เหมือนเส้นมันพลิกโอ้
โอ้ยน้ำตาไหลน้ำตาของลูกผู้ชาย
งอได้ขึ้นตอนแรกตอนแรกงอเข้าไม่ได้ แล้วตอนนี้งอเข้าได้แล้ว ดีขึ้นเลยขอบคุณ เฮ้ยแจ๋วอ่ะเพิ่งรู้ว่าพ่อนวดให้ด้วย แม่ต้องมาเป็นลูกศิษย์ป้าแล้วเนี่ย
ไปไหนกันมาบ้างครับเนี่ย
เราชิลๆทานข้าว กินกาแฟนั่งคุยออกมาก็เที่ยงกว่า ก็พาไปดูพวกซูเปอร์มาร์เก็ต มันก็คือเป็นแบบที่เราคิดนั่นแหละ เพราะเมืองนี้เมืองมันใหญ่ ไม่ว่าคุณจะไปตรงไหน คุณก็จะเจอแบบนั้นเหมือนกัน อยากซื้อมาม่ามีทุกที่ ไอ้นี่ยังมีเลย Thai banana กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า
มันมี small banana ด้วยนะ
อิจฉาเลยที่เมืองผมไม่มีเลย
มาต่อกันที่บ้านเลยครับ
ใช่ น้ำตาไหลเลย ป้าโกหกใช่ไหมป้าอายุเจ็ดสิบเนี่ย มันคือปวดเข่าเส้นเอ็นเข่าพลิก ป้าจับให้แป๊บเดียว ตอนนี้พับขาได้แล้ว ครั้งแรกที่ร้องไห้ต่อหน้ากล้องพูดตรงๆซาบซึ้ง ตรงๆเลยนะ น่าจะเป็นจีโร่คนแรกที่ได้ถ่าย น้ำตาไหล คือจริงๆแล้วกระดูกเข่าไม่ค่อยดี มีปัญหาตั้งแต่อุบัติเหตุ หมอจะให้ผมผ่าหัวเข่า แต่ผมเซ็นไม่รับผ่าเพราะว่า อยากรู้เรื่องจริงไหม ถ้าผมผ่าหัวเข่าผมต้องหยุดเดิน หยุดออกจากนอกโรงพยาบาลหรือบ้านเนี่ย เป็นเวลา ห้าเดือนถึงหกเดือน สุดยอดขอบคุณครับป้า
ครับ
หายใจไม่ทั่วท้องบอกตรง โหก่อนกลับเมืองไทยนี่ชุดใหญ่เลยเนี่ย
อาปาน้ำแมนยังไม่หายเอาอีกรอบครับซ้ำ
พอแล้วหายดีแล้วเดินได้วิ่งได้ด้วยเลย เดี๋ยวเปลี่ยนเกงก่อน
กางเกงผมเนี่ยใส่ประจำเลยถ่ายคลิปเนี่ย
จริงไหม
ใช่ครับ
เอองั้นเอากลับกรุงเทพ
เอ้า
โอ้ ขอบคุณมาก
ครับผมน้าแมน
เจอกัน
เจอกันที่ไทยครับ ไปแล้วฮะ
โชคดีบ๊ายบาย
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องขับรถไปนะ นอนก่อน
ครับ
กลับพรุ่งนี้เอาเพราะว่าเป็นห่วง
ขอบคุณครับ
เพราะว่ามันถ้าวิ่งอย่างนี้ไปออสตินสองชั่วโมง
สองชั่วโมงครึ่งครับประมาณ
แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยกลับ safe ดีกว่าปลอดภัยกว่า
ครับ
เพราะวันนี้มัน จะมืดแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องจีโร่ Channel ด้วยนะคะ